ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທເນາະ. ມື້ນີ້ມາພົບກັບສາວม่อมน้อยสาวภูไทอีกแล้ว มื้อนี้กะสาวม่อมน้อยก็จะพาพี่พาน้องเนาะ ไปหาเลาะທົ່ງเนาะ หาเลาะป่าคือเก่าเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สาวม่อมก็จะพาไปเลาะป่าเนาะ ไปหาแย่ไข่มดแดง หากินอาหารຊັ້ນສູງเนาะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ເປັນແນວໃດກໍໄປຮັບໄປຊົມກັນເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄປກັນເລີຍ. ກະຕ່າຢູ່ປາຍໄມ້ພຸ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ປ້າ ໝາກງິ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງນະ ໝາກງິ້ວກໍກຳລັງແບບຕຳກິນ ກຳລັງແຊບເດ້ຫາກ ໝາກງິ້ວອ່ອນ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ບໍ່? ມັນຫາກະເອັດເມີເນາະ ຍັງບໍ່ໄດ້ດອກ. ສະອອນໝາກງິ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໝາກງິ້ວກຳລັງເປັນເລີຍ. ໝາກງິ້ວອ່ອນເນາະ ກ່ອຍແບບວ່າຕຳເຊີຂີ້ເຫຼົ້າເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກ່ອຍຂີ້ເຫຼົ້າກິນຫັ້ນນະ. ໄປກັນເລີຍບາດນີ້. ທາງນີ້ກໍກຳລັງເຄາະປອກໆຢູ່ ໄປເບິ່ງເພິ່ນແຍ່ເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ສາວม่อมน้อยก็มากับຫຼານ ແລ້ວກໍມາກັບພີ່ນາງເນາະ ພີ່ສະໃພ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ແຍ່ໄຂ່ມົດແດງກໍຄືພີ່ນາງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສາວม่อมເປັນຜູ້ຖ່າຍ. ໂອ້ ເຄາະປອກໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວິທີການແຍ່ໄຂ່ມົດເນາະ ເຄາະເອົາ. ໄດ້ຢູ່ບໍ່ນໍ? ວິທີແຍ່ໄຂ່ມົດເນາະ. <laughs> ເຄາະແບບວ່າມີເຫື່ອແມ່ມັນໄຕ່ລົງມາຫາເຮົາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເຮົາມີເຄາະມັນແລ້ວມັນຊິໄຕ່ລົງມາເນາະ. ຕ້ອງຕີແລງ ຕ້ອງຕີແລງ.
ບໍ່ຕຶງໄປນຳຊື່
ໆ. ມັນມີຕຶງບໍ່?
สองหังเนาะ ซองบ่หรือสาม สามหัง
สามหังน้อย
หังน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันไกลน้ำก็มันบ่ตึง มันบ่ตึง หากก็เป็นไงหันว่าในสองหังหันตึงตึง พามาเบิ่ง
เห็นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง หังที่สามเนาะบัดนี้เนาะ หังที่สามนี่พ่อแม่พี่น้อง หังก็ใหญ่อยู่ คุลงมาเยอะๆ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง คุลงมา น้ำนองอันนี้ เขาจกมือได้น้อง ดีเบิ่งนี่ ลงมาแล้วบัดนี้
เห็นแม่มันอยู่
พ่อแม่พี่น้อง เห็นแต่แม่มัน โอ้ย ไม่ได้ซ้ำ ไม่ได้ไข่ตึง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นแต่แม่มัน เดี๋ยวไปหาเบิ่งอีกก่อน ไปเลาะไปเรื่อยๆ เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เลาะทง โอ้ ไก่แจ้บ่คันนะ ออกอีออกออก สะออนผักกะเดาเด้พ่อแม่พี่น้อง ผักกะเดาหวาน ผักกะเดาแซ่บได้นี่ได้ เดี๋ยวเอามือกินกับป่นกับแจ่ว สะออนมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เนาะ นี่ดอกมัน กินกับป่นกับแจ่ว แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักกะเดาหวาน แม่เฮามาหากินแถวพี้บ่ เป็นละลอย แบ่จองบ่ พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ หางมดแดงนะ เพิ่นอยู่ลึกลับได้นี่นะ
<laughs>
เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง กกอันเปลือกก็อันนี้นะ
กกกระทัน
กกมะกะทันเพิ่นก็มาเอ็ดหังเซอร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กกอื่นเพิ่นก็มีเอ็ดนะ เอ็ดเซอร์อันหังอันนี้
ตึงอันนี้เอามา
อ้า ตึงบ่ อ้า คุเยอะๆ อยู่
ตึงอันนี้
อ้า คุลงเยอะๆ พ่อแม่พี่น้อง
เอามา ตึงอันนี้
เนาะ ขนาดกกอันนี้ก็ยังหังไข่มดยังหังใหญ่เนาะ กกมากระทันเพิ่นก็เอ็ดหังเซอร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> กกอันอื่นเพิ่นก็มีเอ็ดได้กกมากระทันเพิ่นก็เอ็ดเซอร์เบอร์น้อยๆหนึ่งเอ็ดแล้วจังเอ็ดได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เบอร์ใหญ่เสื้อกะไค เบอร์น้อยๆหนึ่ง
คันเคยอยู่ในไทยได้อยู่ในหัดได้
เออ
ถ้าคอยไปแย่บ่ได้นะคันเราเคยไปแย่ไทยแล้วไปแย่หัดบ่ถ้าบ่เคยไปแล้วบ่อยู่
แม่นแหละ
คือกับแบบเขาขุดจิหล่อนี่บ่ถ้าเคยขุดไทยแต่มาขุดหัด
เนาะ แม่นแหละ
บ่ถ้าบ่เคยขุดแล้วมันบ่อยู่นี่คือกัน
อืม
เคยแย่แล้วมาแย่ก็ได้ อันนี้
อ๋อหังนี่ลายแหง หังนี่ลายแหงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุอยู่เยอะๆ
เออ
อ๋อลงมาแล้วลงมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ไปลงนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วอย่าเอาลงซ่าๆลงซ่าๆเออเออเอ็นแล้วนี่แหละ
สิได้ซำใด สิได้เพิ่มกับเก่า สิได้เพิ่มกับเก่าบ่พ่อแม่พี่น้อง
ป้าเบิ้งเบิ้งเบิ้งบัดนี้
เด้ยลูก
หอดแล้วหอดแล้วหอดหลุมแล้วป้าเบิ้งก่อนว่ามันไข่ลายทำเลย ป้ามีแต่ไข่ตึงๆ ป้ามีแต่ไข่ตึงๆพี่นาง อือฮึ ป้าฝนตกห่ำวันนี้แห้งคักได้นี่เลย
จะทำไมให้ตื่น
ขณะพ่อแม่พี่น้องป้าลายแทะนี่ ป้าตึงกะลินี่ ป้าก้อยกินแซ่บๆเลยเนาะ ป้าบัดนี้ไปต่อเลยพ่อแม่พี่น้องเลย ไปต่อหาหางมืออีก ป้าหมดไตขนาดไม่ได้แย่ได้นี่มันยังไต
มื้อหน้าซื้อกระตามาสองอันพ่อแม่พี่น้อง
เออแม่นแม่น
คือมันอันนี้มันเสี่ยงที่กระตาสิตก
แม่นเลย
ถ้ามันก็ยาตกเขาก็บ่สิได้เขา
แม่นเลย มื้อหน้าถือมาซ่องอันกระตา
กระตามาเฮียเนาะคันข้างของพวกก็เฮียก็ได้
แม่นแม่นแม่น
กระตาสิบ่ตก
ถือมาซ่องอันบัดนี้นะ
ใช่
ถือมาอันเดียวมันยากพ่อแม่พี่น้องเลย
มันยากอันที่สองอันมา
ถือสองอันนี้สบายเวลาเฮาแย่ลงมาแล้วแล้วก็เฮาปะให้แม่มันอ้อเนาะ ปะให้แม่มันอ้อแล้วก็เฮาก็เอากระตาตัวนั้นไปแย่ทางมือต่อมันจังมีเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องเลย เดี๋ยวมื้อหน้าอย่าเอามาสองอันเลย เอามาอันเดียวนี่เฮาปะให้แม่มันอ้ออีก
แต่หัดเฮ็ดนะคะมันเฮ็ด
ฮะ เออบัดยามเฮ็ดอ้อนี่จะหน่อยนี่เฮ็ดอ๋อก้อย มาหาเฮ็ดอีก
เดี๋ยวจะถูกที่
แม่น หาเฮ็ดได้บัดยามเฮ็ดปลีนี่
เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะ
เออเฮ็ดเพาะก็อ้อ
เขาหมักเฮ็ดเพาะ
แซ่บเนาะไซเนาะเฮ็ดเพาะเนาะ เฮ็ดเพาะนางนะแกงกินนึ่งกินก็แซ่บเนาะพี่นาง เฮ็ดเพาะนาง
แค่บรรยากาศ
เอา
แม่นเลย
แข้งบอก อันก็แล้วแม่
พ่อแม่พี่น้องโซนพักเพิ่น คักอลีนี่เสืออยู่ไห้อยู่หนา เทงเพิ่นกำลังปลุกเมอบ่นี่นะปลุกลังเมอบ่ โอ้เพิ่นปลุกลังเมอเลยเทงเพิ่น
ใครแน่จ้ะ
ว่าเพิ่นสาวน้ำเต็มกระขุเลย <laughs> ลงคักอลีเนาะลำกอกเจ้ากะ
เออ
โอ้
ลงผักได้
คักคักคัก
เออ
คักอลีนี่เสือน้ำก็มีก็นำกอกหาหนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็มุงข้างในบนเพิ่นอาบน้ำอาบไหน
อืม
เอาเทิงมาล่ะโอ้เก่ง เก่งเด้อน้อยๆนี่เด้อสาวน้ำกะ ลานเนาะวิถีสาวน้ำพ่อแม่พี่น้อง วิถีชีวิตอันบ้านๆเนาะ เศร้าเศร้าเศร้านี่ให้มันเต็มรถนี่ ไป ลงอยู่เด้นี่เด้ ว้าออกขักอลีนี่เสือมูนเนาะอยู่หนากันเนาะไอ้น้อง น้ำก็ใสใส
มาเครื่องผมก็ตักรอนี่มันเพชรกันตักรอนี่
โอ้เก่งเด้ออีล่านี่ พอละเมยได้ล่ะ พอ เดี๋ยวสิมาถ่ายกันกกมาเพชรมาผ่าอีเฮอเบิงละมาเคอมาแข้ง
ธรรมชาติ
กกมาแข้งมาเคอเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
เสื้อก็มี
คักอลี
หากันกับเห็น
นี่มาเคอเนาะ มาเคอพ่อยบ่นี่นะ
อืม
มาเคอพ่อยพ่อแม่พี่น้องนี่กินกับป่นกับแจ่วกินกับปลากระแสบนี่ได้ ป้าบรรยากาศเย็นดีเห็นหางหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องหางน้อยมันเนาะ นี่หางหมด
ทางในระยะได้ถ่าย
ถ่ายคือกันจะหน่อยนี่หางหมดพ่อแม่พี่น้อง หางหมดส้มมันอยู่ต่ำเนาะ หางน้อยอันนี้ ป้าเสียงลมพ่อแม่พี่น้องอูอูอูมา ลมพัดเย็นโหยโหยโหย ป้าเย็นอะไรพ่อแม่พี่น้องเลย ได้แห้งได้ <laughs> อยู่กับบรรยากาศดีแบบมันผ่อนคลายพ่อแม่พี่น้องเลย มันเย็นแบบมีแห้ง ผ่อนคลายขนาด เย็นอะไรเนาะพี่นาง ผ่อนคลาย
หัน ไข่มันตก
ป้าไข่มันตกปอกแปกปอกแปกอยู่ แสดงว่าตึงแห้งได้หางนี่นะ
ซื้อมาจะเอินโต้อยู่ค่ะ ทางเขาบอก มันบอกกินบ่ได้ อ๋อ
หางบักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าหมดไตข่อยนี่ครบ ครบเอาครบเอา ป้า <laughs> หมดครบ หางบักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องอยู่ถึงค่ะ โอ้ยคุลงมาเยอะๆก้อยกินแซ่บๆแล้วนี่ หางใหญ่อีหลีตัวนี้เนาะ ไข่มันคือสีตึงเนาะแบบมันเป็นนักๆค่ะนะ
โอ้เรื่องนี่ค่ะเนี่ย
ตัวโสดอยู่
นี่แม่
หางมันใหญ่
ทางอัน หมดบ่ได้ ลงแล้ว เอา ลงแล้วก็คือคอมอีกเลย ไปลงให้ลงอีกเลย
คือว่าได้ยินเสียงจักจั่นห้องบ่พี่นาง อันนี้คือว่าแจ๊กแจ๊กแจ๊กมีแม่นเนาะ จะน้อยก็ยามจักจั่นอีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาติดจักจั่นอี ยำแย่ไข่หมด เพิ่นเย็ดเต่าบ่จักอันนี้ เพิ่นขุดอันนี้เพิ่นเย็ดเต่าบ่จักนี่ เออเพิ่นเย็ดเต่าเพิ่นขุดไว้
เอาอันนี้ด้วยของพวกคุณตาบนตัด
<laughs> เพิ่นตัดไม้พอดีมดแดงครบเพิ่น โอ้ยพี่เหลอเด้มาหาแย่ไข่หมดนี่เนาะแม่อีจอมแท้เพิ่นว่า วะแม่อีจอมแท้วะ
ไม่ได้แล้วค่ะคือกระตาพันเดียวเลย
แม่นแหละ
เสียง
เสียงยันมันนั่นเนาะ ยามันคว่ำแย่ได้ลายหรือผดคว่ำโยปานมีว่าเลยเนาะ <laughs> ยา หางน้อยเพิ่นก็มีพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้หางน้อยเพิ่นอยู่ต่ำนี่เห็นบ่ ถ่ายเฮอพี่เฮอน้องเบิ่งใกล้ๆ หางต่ำมันอันนี้หางน้อยๆลานเอาไม้ไปแทงไปจิ้มมันเลย เถาเนาะ
โอ้ยเย็นเลยฮะเนี่ย
เจ้าเมาเถาบ่ลอย กินบ่ได้ดอกเถานี่มันน้ำตื้นโพด เดี๋ยวน้ำเลิกเฮาจึงกิน <laughs>
แบบเส้นผมมา
แบบเส้นพร้อมข้างแน่อ้าวเถาเนาะมันก็เส้นพร้อมเลยเนาะลอย
เส้นผมขยายผมบ่
มูนบ่ลิ้นเถานะ
โยน
<laughs> เถาตาสะอ่อนเนาะจับขึ้นมาโลด เถาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งสาวหมอมเยอะนั้นให้เบิ่ง นี่ อยู่ค่ายคือเส้นผมคือล้านว่าอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เถาคันน้ำเลิกนี่ เอาไปลาบกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ยจะเอาให้นี่แหละ
อันนี้คือเถาเนาะลาบเจอมาแข่งมาคือป้าแซ่บ เห็นบ่นี่ โอ้ยนี่นึงนี่ หางนึงนี่เนาะ ตกต้นอยู่ เบิ่งมาเบิ่งหางที่สองบัดนี้ อันนี้หางที่สองเนาะ หางที่สามเนี่ยซะบัดนี้ หางที่สามอยู่ถึงฮะเนาะ หางที่สามอยู่อันบนกระตาฮะเนาะ โอ้ย สามหางอยู่ใกล้ๆกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ต่ำๆหนึ่ง
อ๋อ ตึงอะไรไข่มัน อ๋อ ตึงอะไร
ไข่มันคุลงมาเยอะๆ โอ้ขักอะไรขาวสวะอยู่นี่ โอ้ยปวดกลุ่มออกก่อน ฮ้อน <laughs> ฮ้อนแต่ว่าลมยังลมพัดอยู่ฮ้อนอยู่แต่ว่าฮ้อนตามธรรมชาติอะนะโอ้ยหมด ไต ว้ายไต นี่เนาะกระตาเพิ่นก็อยู่ถึงนี่ สมองก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง หาไข่หมดก็ได้หลายเติบได้พอได้กินพ่อแม่พี่น้องไอ้ของธรรมชาติเนาะ หาอาหารธรรมชาติกินมื้อก้อยกินตอนเที่ยงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสมองก็สิได้จบคลิปแล้วเนาะ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สมอมน้อยเอ็ดคลิปต่อๆไปขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย